การปะทะกันระหว่างอิสราเอลและกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซายังไม่มีท่าทีว่าจะยุติลง ท่ามกลางการเรียกร้องของนานาชาติให้ทั้งสองฝ่ายหยุดยิง ด้านฮามาสเปิดคลิปจากกล้องที่ติดตัวนักรบฮามาสโผล่จากอุโมงค์ที่หลบซ่อนตัวใต้กาซาวางระเบิดรถถังอิสราเอลที่จอดอยู่ จากนั้นถอยกลับไปกำบังตัวหลังพุ่มไม้และยิงจรวดถล่มรถถังอิสราเอลดังกล่าวจนเกิดระเบิดไฟลุกท่วม ส่วนฝ่ายอิสราเอลประกาศว่าทหารอิสราเอลล้อมเมืองกาซาซิตี้ได้อย่างสมบูรณ์แล้ว หลังอิสราเอลบุกภาคพื้นดินครบหนึ่งสัปดาห์ในวันนี้ และได้โจมตีสำนักงานใหญ่ฮามาสและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆของฮามาสได้แก่อุโมงค์ใต้ดิน แท่นยิงจรวด และยังคงถล่มทางอากาศอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันอีกหนึ่งแนวรบที่น่ากังวล ซึ่งอาจเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้สงครามระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสลุกลามขยายวงไปทั่วภูมิภาคตะวันออกกลาง นั่นคือพรมแดนที่ติดกับเลบานอน ล่าสุดพลเรือตรีแดเนียล ฮาการี โฆษกของกองกำลังป้องกันอิสราเอล หรือ ไอ ดี เอฟ ออกมาแถลงว่าอิสราเอลจะตอบโต้เพื่อรับมือกับการลุกรานจากกลุ่มหัวรุนแรงฮิซบอลเลาะห์ที่บริเวณพรมแดนทางตอนเหนือของประเทศ อิสราเอลปะทะกับนักรบฮิซบอลเลาะห์ต่อเนื่องตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ด้านฮัสซัน ลาสลอเลาะห์ผู้นำกลุ่มฮิซบอลเลาะห์คาดว่าจะพิจารณาในการทำสงครามกับอิสราเอลวันนี้ อย่างไรก็ตามยังไม่มีความชัดเจนว่านายนัสรอเลาะห์จะประกาศอะไรในวันนี้ แต่สื่อของฮิซบอลเลาะห์ได้แสดงออกถึงการสนับสนุนของฮิซบอลเลาะห์ที่มีต่อกลุ่มฮามาสตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา บรรดาผู้สังเกตการณ์จะจับตาคำแถลงดังกล่าวว่าจะส่งสัญญาณใหม่ในความขัดแย้ง หรือการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้อย่างหลวมๆในการมีส่วนร่วมมากกว่าแค่การตอบโต้ในปัจจุบัน ขณะที่ด้านประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐเรียกร้องให้พักความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลและฮามาสเพื่อให้ตัวประกันที่ถูกฮามาสจับตัวไว้ออกมาได้ ระหว่างการปราศัยหาเสียงในเมืองมินเนอาโพลิสในสหรัฐ ส่วนยอดผู้เสียชีวิตชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาทะลุ เก้าพัน รายแล้ว